นี่คือความสุขของคนไทยโดยเฉพาะคนที่รักหนังไทย น้องเนยขึ้นคอนเสิร์ตเป็นขวัญใจชาวด้อมที่สร้างตำนานพูดไม่ได้ แต่ให้สัมภาษณ์ฉ่ำอย่างที่บอกว่าไปไหนมาไหนแล้วก็ห้างแตกไหว้เก่ง สวัสดีเก่ง ธรรมชาติมาก อันนี้ก็ต้องชื่นชมคนที่เลี้ยงนะคะป้าเจี๊ยบหรือว่าแม่ชมความมั่นใจในการประกวด missuniverse ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเนาะเป็นความสุขของแฟนนางงาม โดยเฉพาะคนที่รักวีนา เป็นมงฟ้ามงแรกในแผ่นดินไทย แต่ว่าโอปอทำความสุขให้กับคนไทยจริงๆ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่บอยแล้วก็จริงใจเล่ามาแล้วค่ะ ปลายปีแบบนี้เนี่ยพี่บอยคิดว่าเรามาทบทวนมาเล่าเรื่องความทรงจำมันหมายเรื่องเนาะแต่ละปีเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าจะเป็นเรื่องบวกเรื่องลบ เรื่องความสุข เรื่องความทุกข์ เรื่องมุมมองต่างๆ ในวงการบันเทิงค่ะ แต่วันนี้พี่บอยใช้ อี พี นี้ในจริงใจเล่าเนี่ยชวนทุกคนมาดูความสุข มาดูสารตั้งต้นความสุขของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนจะข้ามไปถึงปี หกสิบเก้า ปีหน้าเนี่ยค่ะ อะไร ใครที่เป็นสารสร้างความสุขให้กับพวกเราคนไทยนะคะ ขอบคุณ Fargerthailand นะคะ ที่สนับสนุนจริงใจเล่าค่ะ วันนี้พี่บอยขออนุญาตแนะนำเหมือนเดิมตัวดีตัวเด่นตัวเก่งของเขานะคะ BondBoosterPlexPro Hair Treatment ตัวบำรุงเหมือนครีมนวดที่จะกู้วิกฤตเส้นผมจากคนที่เจอไดเจอแดด เจอการม้วนหนักๆตัวนี้เนี่ยค่ะจะลดการชี้ฟูทำให้ผมนุ่มลื่นนะคะ เขามีเทคโนโลยีล่าสุดที่เป็นการวิจัยและพัฒนาขึ้นมาเพื่อเส้นผมของคนไทยนะคะ ชื่อว่าอวิรานาโนค่ะ มันเล็กมากๆในการที่จะดันวิตามินต่างๆเนี่ยค่ะเข้าไปในแกนผม แล้วก็จะช่วยทำให้วิตามินเนี่ยเข้าไปบำรุงเส้นผมเรียกว่าช่วยกู้เส้นผมให้กลับมาสวยงามนะคะ หลายคนเนี่ยค่ะ ลองแล้วบอกพี่บอยมาแล้วนะว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จริงๆ อันนี้ขอบคุณมากที่ช่วย feedback กันนะคะ ซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตช่องทางออนไลน์เนี่ยมีแน่นอนนะคะ แค่คุณจิ้มคุณกดเข้าไปเข้าไปปักลิงก์ปักตะกร้าไว้ก็ซื้อได้เลยนะคะ นี่คือ BondBoosterPlexPro Hair Treatment ตัวดีตัวเก่ง ลองใช้ดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันดีจริงๆค่ะ มาเริ่มกันเนาะพี่บอยเอาแค่ห้าเรื่องแล้วกัน แต่ละเรื่องที่พี่บอยคัดมากับทีมงานสำนักข่าว The Entertainment Thailand ของพี่บอยเนี่ย ก็นั่งคุยกันหลายชั่วโมงนะ หลายวันเพื่อจะคัดเอาที่สุดมาเนาะพี่บอยไม่เรียกสิ่งที่พี่บอยเล่าว่าเป็นการสรุปปลายปีนะ แต่บอยคิดว่านี่คือการรวบตึงตลอดทั้งปีเพื่อให้คุณเนี่ยค่ะไม่พลาดเกาะติดเรื่องราวต่างๆไปด้วยกัน พี่บอยเชื่อว่าอันเนี้ยเรื่องแรกที่จะเล่าเนี่ยน่าจะสร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างความสุขให้กับคนไทย ในแบบที่เรียกว่าสุขแบบภาคภูมิใจ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องหลานม่า ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเนี่ยก็ถือว่าสร้างความสุขตั้งแต่ต้นปีเลยกับการที่สามารถเข้าไป อยู่ใน สิบห้า ภาพยนตร์รอบสุดท้ายการประกวด หนังบนเวทีออสการ์สถาบันศิลปวิทยาการแห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็จะให้โควต้าประเทศทุกประเทศนะคะในการที่จะส่งตัวแทนภาพยนตร์ในแต่ละชาติเข้าไป ก็ไปชิงกันในสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมเนาะไทยเดี๋ยวส่งมาโอ้โหห้าสิบกว่าปีมั้งก็ไม่เคยลึกขนาดนี้แม้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นหนังที่ฉายเมื่อปีที่แล้วแล้วก็แน่นอนว่า ทำถึงถึงขั้นเข้ารอบนะคะลึกๆก็คือสิบห้าเรื่องสุดท้ายแน่นอนว่าไม่ได้เข้ารอบลึกกว่านั้นก็คือห้าเรื่องสิบเรื่องแต่พี่บอยว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีนะคะแล้วก็นี่คือความสุขของคนไทยโดยเฉพาะคนที่รักหนังไทยนะคะก็ถือว่าเป็นที่สุดเนาะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนอกเหนือจากการไปโดดเด่นบนเวทีออสการ์แล้วเนี่ยก็ยังทรงคุณค่าหลายๆเรื่องเพราะว่านี่คือการขมวดวัฒนธรรมวิธีคิดวิถีชีวิตความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยนะแล้วก็ยังทำหน้าที่ซอฟต์พาวเวอร์โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆในเมืองไทยอ่ะไปในคราวเดียวกันนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้รับการยกย่องนะเป็นเกียรติมากๆนะคะเป็นหนึ่งในเก้าภาพยนตร์ที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของภาพยนตร์ของชาติเรานะคะโดยพิจารณาโดยหอภาพยนตร์แห่งชาติองค์การมหาชน นี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าคนรุ่นใหม่ทำเรื่องราวได้ปังได้ถึงเนาะแล้วก็หลานม่าเองเนี่ยค่ะก็ส่งให้ป้าแต๋วซึ่งก็เป็นนักแสดงที่เข้าสู่วงการในวัยเจ็ดสิบเก้าปีเนี่ยโด่งดังเนาะก็เล่นถึงทำถึงนะคะพี่บอกว่าหลานม่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย casting ตัวละครเนี่ยนอกจากมันครบมันถ้วนมันใช่แล้วเนี่ยนะคะพี่บอยว่าความลุ่มลึกในการเล่าเรื่องมุมมองของเด็กมุมมองของคนสูงวัยมุมมองของความเป็นแม่มุมมองของการเป็นลูกคือมันสะท้อนวิถีของเรื่องราวมากมายแล้วก็กลมกล่อมอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งพี่บอยว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เนาะว่าเป็นภาพยนตร์ที่ครบถ้วนพี่บอยว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าผ่านไปสัก ยี่สิบ ปีข้างหน้าก็น่าจะเป็นหนังที่สะท้อน บริบทของสังคมในช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ได้ดีนะคะที่แบบว่าถ้าคนไทยคนไทยเชื้อสายจีนนะดูเรื่องนี้แล้วจะอินและคนที่รักแม่หรือว่าคนที่รักย่ารักยายเนี่ยก็จะอินกับเรื่องนี้นะคะก็นี่คือความสุข เรื่องที่หนึ่งที่พี่บอยเล่าเนาะต่อมาเป็นความสุขเรื่องที่สองอันนี้ก็เป็นความสุขที่หลายๆคนก็ชื่นชอบเนาะแฟนคลับเขาก็คงจะมีความสุขนะคะ butterbear หรือว่าน้องเนยก็โด่งดังมาหลายปีแล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่จะต่อยอดไปสู่การทำหน้าที่พรีเซนเตอร์เนาะตัวเขาเรียกว่าแมสคอตที่ไม่ได้มีตัวตนจริงๆอ่ะแต่ว่าเขาสามารถสร้างให้เป็นผู้มีชีวิตได้อันนี้ก็ชื่นชมในทีมงานนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องเนยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็นึกไม่ถึง น้องเนยไปเซเว่นน้องเนยไปเป็นพรีเซนเตอร์ run หลายวงการน้องเนยมีอีเวนต์น้องเนยขึ้นคอนเสิร์ตเป็นขวัญใจชาวด้อมที่สร้างตำนานพูดไม่ได้แต่ให้สัมภาษณ์ฉ่ำ ก็มีอีเวนต์เนาะดารากันเองก็ยังชื่นชอบนะคะก็เป็นความสุขเรื่องที่สองที่บอยคิดว่าจะเอามาเล่านะคะกับ butterbear หรือว่าน้องเนยเนี่ยค่ะน่ารักเนาะก็เป็นตำนานความสุขของปีนี้ที่พี่บอยคิดว่าหยิบขึ้นมาเนาะเพราะว่าเป็นปรากฏการณ์แตกต่างเป็นการสร้างสรรค์ครีเอทีฟก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็ต่อยอดได้ดีนะต่อมา เรื่องของน้องเกลอ่ะเรื่องที่สามก็เป็นสารตั้งต้นความสุขเนาะอ่ะหลายคนดูพี่บอยเล่า ถามหน่อยชอบไหมชอบไหมน้องเกลพี่บอยเองก็น่าอ่ะก็ยอมรับว่าโดนตกนะคะเพราะน้องเกลเนี่ยสามขวบกว่าๆเท่านั้นเองก็เป็น คนที่เวลาออกสื่อหรืออยู่ในโซเชียลมันมี เขาเรียก character มีความน่ารักนะคะอายุแค่สามขวบแต่น้องเกลเนี่ยค่ะก็เป็นลูกสาวแม่ชมที่เป็นเจ้าของบริษัทเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าคุณแม่ตั้งบริษัทให้ชื่อว่าบริษัทชีเสิร์ฟแยกการเงินการงานเข้าบริษัทนี้เลยแน่นอนว่าแม่ชมก็คงจะบริหารจัดการเรื่องของรายได้ภาษีให้มันเต็มที่เต็มปกติไปไม่ใช่ว่าเด็กจะไม่เสียภาษีนะคะพี่บอยว่าแม่ชมทำถูกต้องกับการเปิดบริษัทเพื่อทำงานแล้วก็แยกสัดส่วนไปให้ชัดเจนน้องเกลเนี่ยพูดเก่งแล้วก็ทำงานตาม brief นะเหมือนมืออาชีพมากๆสิ่งหนึ่งที่พี่บอยว่าน้องเกลชนะแล้วก็ครองใจคนก็คือความเป็นธรรมชาติแบบ ธรรมชาติมากอันนี้ก็ต้องชื่นชมคนที่เลี้ยงนะคะป้าเจี๊ยบหรือว่าแม่ชมที่เลี้ยงติดดินเลี้ยงง่ายๆจกข้าวเหนียวเป็นนะกินข้าวปูเสือในสวนกับคุณยายได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะมี character ที่มันน่ารักอ่ะพี่บอยอย่างที่บอยเคยเคยเคยคุยแล้วว่าน้องเกลเนี่ยคือความตั้งใจของชมเลยนะที่อยากจะมีลูกสาวเนาะเพราะว่ามีพี่ชายสองคนไปแล้วสายฟ้าพายุก็อยากมีผู้หญิงแน่นอนว่าแล้วมันมาถูกใจแม่แน่นอนเพราะว่าสายแฟชั่นอย่างแม่ชมเนี่ยก็มีเสื้อผ้าสวยๆเนาะเวลาแม่แต่งลูกแต่งเนี่ยมันก็เต็มที่นะแต่สิ่งหนึ่งที่พี่บอยคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมนะแล้วก็พูดถึงก็คือ มารยาทของน้องเกลน้องเกลเป็นเด็กที่แน่นอนเด็กอ่ะก็จะต้องมีความเหนื่อยเด็กก็จะต้องมีอารมณ์เอาแต่ใจเนาะเด็กเขาไม่มีเอ่อยังไม่มีวุฒิภาวะยังไม่มีความใคร่ครวญในการใช้ชีวิตยังไม่มีเหตุมีผลมากนักเอางี้ดีกว่าแต่เกลเนี่ยโตเกินอายุนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าไปไหนมาไหนแล้วก็ห้างแตกไหว้เก่ง สวัสดีเก่งอันนี้แม่ชมป้าเจี๊ยบสอนมาดีมากแล้วก็เลือดนักแสดงหรือว่าเลือด entertainer ที่มีอยู่ในตัวน้องเกลที่ถ่ายทอดมาจากแม่ชมเนี่ยพี่บอยก็ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราต้องรอดูเนาะว่านี่คือซุปตาคือ คืออะไรอะคือดาราไหมพี่บอยพูดแบบนี้ไม่ได้กดดันน้องนะ แต่ว่ากำลังจะมองว่าเออมันมันเป็นสิ่งที่คนมีความสุขกับเกลก็อยากเห็นเกลอยู่เสิร์ฟเกลเป็นเกลมาเสิร์ฟนานๆเติมความเกลไปได้นานๆให้กับคนไทยอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเรื่องที่สามแล้วนะเดี๋ยวเหลืออีกสองเรื่องขอบคุณสปอนก่อนไม่มีสปอนเดี๋ยวไม่มีเงินทำงานนะคะขอบคุณตัวแรกเนาะอันนี้ย้ำนะรีบซื้อใช้นะคะ Farger BondBoosterPlexPro Hair Treatment ตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขาจะใส่ความวิจัยลงไปและทำให้เกิดเทคโนโลยีชื่อว่า Avira Nano เนี่ยจะดันวิตามินเข้าไปในแกนผมได้ลึกนะแล้วก็ซึมอย่างรวดเร็วนะคะพี่บอยย้ำนะว่าครั้งแรกที่ใช้คุณเห็นผลมีความเงางามมันมีความยกตัวแต่ไม่แห้งชี้ฟูเธอเข้าใจปะเธอลองใช้ดูนะตัวนี้วิตามินแน่นๆแล้วเขาจะอัดลงไปมันจะซึมลงไปครั้งแรกที่คุณใช้เนี่ยคุณจะสัมผัสถึงเส้นผมที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในในทางที่ดีขึ้นนะคะแตกปลายใช้ได้ชี้ฟูชี้ใช้ได้ผมแห้งใช้ได้หลายคนไดม้วนนี่พวกนี้ทำให้ผมเสียตัวนี้จะช่วยบำรุงย้ำนะคะสาวๆขา BondBoosterPlexPro Hair Treatment ซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตและซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ปักตะกร้าไว้แล้วนะคะและขอขอบคุณ โตโยต้าค่ะ Toyota Hilux Travo และ Hilux Travo E ค่ะ Together Together สู่ความยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนี่คือรถที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนไทยนะคะดีไซน์เรียบหรูดูดีทั้งภายในและภายนอกผสมผสานสารความแข็งแกร่งความคล่องตัวเอาไว้ขับเข้าเมืองไปงานปาร์ตี้กลางคืนก็ดีต่างจังหวัดลุยๆท่องเที่ยวขึ้นเขาเข้าป่าก็ดีเขามีเทคโนโลยีล่าสุดประหยัดน้ำมันและช่วงล่างที่เก่งขึ้นทรงพลังทรงคุณภาพสมรรถนะสูงนะคะเข้าไปในโชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศไปสัมผัสความสวยและไปลองขับดู Toyota Travo ค่ะ มามาอีกสองเรื่องเดาถูกหรือยังอีกสองเรื่องที่จะพูดเนี่ยเป็นคนที่พี่บอยว่าเออมันก็เป็นประเด็นของปีนี้เนาะคนแรกเลยนะคะเรื่องที่สี่ ก็คือเลือดนักสู้ของวีนาค่ะวีนาเนี่ยก็ประกวดมาหลายเวทีไม่ถึงฝันสักทีก็เป็นนางรองแต่ปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยพอการประกวด Miss Universe Thailand ข้ามห้วยมาอยู่ฝั่งพี่ณวัฒน์วีนากลับมามาประกวดแล้วก็เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาลซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพเนาะแล้วก็เป็นรองหนึ่ง พี่บอกว่าการเป็นรอง Miss Universe ของวีนาเนี่ยมันก็มีดราม่าอะไรมากมายเนาะน้องก็ทำเต็มที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่จะชื่นชมก็คือเลือดนักสู้ของการไม่ท้อไม่ถอยของวีนาไม่แพ้ใจตัวเองนะคะก็ประกวดแล้วประกวดเล่าแล้วก็พัฒนาตัวเองพี่บอยเคยคอมเมนต์มาตลอดว่าวีนาเนี่ยที่แพ้เนี่ยไม่ได้แพ้เพราะไม่สวย แต่ที่แพ้คนอื่นเพราะความแข็ง ความตั้งใจความเกรงความไม่เป็นธรรมชาติซึ่งกลับมาปีนี้วีนาแก้ไขตรงนี้แล้วมันทำให้ smooth มากๆเลยนะคะพี่บอยก็ชื่นชมแล้วก็ถือว่าวีนาเนี่ยก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เก่งแล้วก็ไม่ท้อแท้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเธอเองก็ทำหน้าที่แบบ don't care ในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะความมั่นใจในการประกวด Miss Universe ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเนาะพี่บอยว่าอันนี้เนี่ยก็คงเป็นความสุขของแฟนนางงามโดยเฉพาะคนที่รักวีนาแล้วก็เป็นความสุขของคนไทยปีนี้เพราะว่าแน่นอนว่าถึงแม้ว่า เราจะเห็นดราม่ามาตลอดสำหรับการประกวดนางงามจักรวาล ซึ่งพี่ณวัฒน์เป็นผู้อำนวยการกองประกวดนะแล้วก็ไทยเป็นเจ้าภาพ แต่ว่าดราม่าเยอะมาก แล้วก็มีข่าวเรื่องล็อกมงเรื่องอะไรกันต่างๆ มากมาย ก็เป็นว่าความสุขปีนี้ก็ต้องให้วีนาแหละ เพราะว่าวีนาก็มาแรงนะแล้วก็ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทย ตัวแทนผู้หญิงไทยได้ดี และเรื่องสุดท้ายแน่นอนทุกคนเดาถูก ถ้ามาวีนาแล้วก็ต้องมาโอปอนะคะ นี่คือลูกสาวแห่งชาติอีกคนหนึ่งที่ปีนี้สร้างความสุขจริงๆ กับการประกวด missworld ค่ะ เธอเองก็ถูกตั้งข้อสังเกตนะว่าบอบช้ำจากการประกวดนางงามจักรวาล missuniverse นะคะได้แค่รองอันดับ สาม แล้วก็ถูกปล้นมงอะไรประมาณอย่างนี้ แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะก็กลับมาเป็นตัวแทนสาวไทยนะบนเวที missworld Thailand ไปประกวดรอบสุดท้าย missworld ที่อินเดีย ปรากฏว่าจับใจจูจูเรียมอรีนะคะเจ้าของ missworld โอปอก็เข้าสู่การประกวดฝ่าฟันนะก็เป็นเต็งหนึ่ง และสุดท้ายก็ไม่พลิกโผเลยนะคะ ก็เป็นเจ้าของมง แม้ว่าหลายๆ การประกวดในรอบก่อนๆเนี่ยมันจะไม่ไม่ปังนะไม่ปัวแต่สุดท้ายโอปอก็สร้างความสุขให้คนไทย ซึ่งพี่บอยว่ามันก็เป็นการกลับลำจากเดินเฉิดฉายบนเวทีการประกวด Miss Universe สุดท้ายเปลี่ยนเลนมาจากอุบัติเหตุ จากการเปลี่ยนแปลงธุรกิจต่างๆ ในการได้ลิขสิทธิ์ของแม่ปุ้ย ซึ่งเคยครองสิทธิ์การดูแลการประกวด Miss Universe ในประเทศไทย ก็เปลี่ยนไปให้บอสณวัฒน์เพราะฉะนั้นโอปอซึ่งเซ็นสัญญาอยู่กับฝั่งแม่ปุ้ย ที พี เอ็น ก็ย้ายกลับมา ซึ่งก็ไปจับมือกับ Miss World มันดูจังหวะล็อกปัวพอดีนะคะ ก็ถือว่าช่วงวินาทีที่น้องโอปอได้มงเนี่ยพี่บอยจำได้เลยว่าเราสร้างความสวยกับคนไทยมาก พอเธอกลับมาก็มีการแห่ มีการโอ้โหโซเชียลชื่นชม ความสวย สวยอย่างไทยยิ้มอย่างไทยใส่ชุดไทย เป็นมงฟ้ามงแรกในแผ่นดินไทย แต่ว่าโอปอทำความสุขให้กับคนไทยจริง ๆ นะคะ และจนถึงวันนี้ตั้งแต่เธอได้มงจนถึงณเวลานี้ ภารกิจ missworld ของโอปอก็ยังเดินหน้าต่อไปแบบไม่ขาดไม่ตกไม่บกไม่พร่อง ล่าสุดก็ไปถือป้ายไทยแลนด์ นำนักกีฬาเข้าสู่การแข่งขันกีฬาซีเกมในพิธีเปิด ซึ่งหลายคนก็บอกว่า โอ้โห สวยมาก สวยจริงๆนะแล้วก็ถือว่าโอปอเป็นความสุขของปีนี้จริงๆนะคะ แล้วก็พี่บอยยกให้ปีนี้เป็นปีแห่งความสุขที่โอปอสร้าง และถือว่าเป็นที่สุดของปีนี้ส่วนตัวเลยนะ ที่สุดของปีนี้สำหรับโอปอที่ทำหน้าที่สร้างความสุข เป็นสารตั้งต้นความสุขให้กับพวกเราคนไทยค่ะ นี่คือ ห้า เรื่องนะคะ ห้า เรื่องแห่งความสุขโอปอได้ missworld วีนาได้รองเนาะนางงามจักรวาล น้องเกล ลูกแม่ชม ทั้งปีเสิร์ฟความสุข มีเรื่องหมีเนย และหลานม่าค่ะ จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้ แต่นี่คือ ห้า เรื่องจากหัวใจพี่บอยและทีมงานที่เราคัดแล้วคัดอีกมานะคะ ชอบไม่ชอบแชร์กันสักนิดหนึ่ง คุณคิดว่ามีเรื่องอะไรเพิ่มเติมพิมพ์เข้ามาได้ หรือ ห้า เรื่องถ้าชอบแล้ว เมนด้วย คอมเมนต์ของพวกคุณคือกำลังใจของพี่บอยและทีมงานนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟังขอให้ทิ้งทุกอย่างไว้ในปีนี้นะคะ อะไรดีๆก้าวข้ามไปปีหน้าหกเก้าไปด้วยกันค่ะนี่คือ จริงใจเล่าขอบคุณที่ตั้งใจฟัง สวัสดีค่ะ